ดนตรีมันคือบ่ม่วนเลยวะ เดี๋ยวผมหาอันดนตรีม่วนๆ ก่อน อยากร้องเพลงเนี้ย นักร้องกินข้าวยัง กินไปแล้วครับ กินไปแล้ว รอบแรกกินไปแล้วครับผม เดี๋ยวมีรอบดึกอีก มันบ่ทันเว้ย มันมีแต่คาราโอเกะเว้ย คือมันมีแต่คีย์บอร์ดแหม คีย์บอร์ดก็ร้องคือเก่าละ ลองสักเครื่องเพลง เพลงนี้
วันเวลาหมุนความเดียวดายผ่านใจดวงนี้ทุกวัน ไม่มีใครข้างกัน อ้างว้างจนน่าสงสัย ถูกถามเสมอว่าทำไมกัน ป่านนี้ไม่มีผู้ใด หรือไม่มีรักในหัวใจ จะมอบให้ใครทั้งนั้น เปิดใจตรงนี้เลย คำว่ารักฉันมีอยู่แทบล้นใจ แต่ยังไม่มีที่ใช้ก็เท่านั้นเอง อยากบอกรักกับใครสักคน อยากใช้หนึ่งคำคำนี้ พูดให้ใครฟังดี เป็นเธอจะได้หรือเปล่า หากว่าเธอยินดีรับไป ใจฉันคงไม่เงียบเหงา พร้อมจะบอกรักไปเบาๆ ถ้าเธอเต็มใจฉันใช้มันกับเธอ
เสียงไมค์มันเป็นจั่งใด มันเป็นบาดหูคักบ่ครับ เพราะว่ามันออกกระแทก กระแทกบาดหูไปจักหน่อยอยู่ มันบ่ค่อยสมูทปานใดนะ ฟังแล้ว หรือว่าผมปรับไมค์แฮงไป หรือว่าพอดีแล้ว บอกรักแม่ๆ ก็ได้ ฮักแม่ๆ ครับผม
แต่ฮู้ไว้เด้อ คึดฮอดทุกคน
ฝนตกไหม
แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธออยู่นั้นมีฝนตกไหมสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า
ร้องได้ส่ำนั้น
ฉันก็รักเธอมาตั้งนานแล้ว และก็รักเธอมากจนล้นใจ เธอทำไมเธอไม่เคยลาไม่เคยมอง และเธอรักแค่เพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา ฉันเสียน้ำตาให้เธอ ทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆตามอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ่ยโอ้ใจเอ่ย ทำไมเจ็บไม่จำ และเธอรักคือเพียงแค่แต่เขา เราก็ต้องทำความเข้าใจเอา เพราะรักฉันนั้นไม่ใช่รักเราเธอรักเขา โอ้ ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหนทำได้เพียงแค่ทำใจความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจไม่หลับจำดึงดันจะรักเธออยู่ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจเปลือกเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆตามอยู่โอ้ใจเอ่ยทำไมหัวใจยังง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ่ยโอ้ใจเอ่ย ทำไมเจ็บไม่จำทำยังไงก็รักเธอ อู้ทำยังไงก็รักเธอ ใครจะพูดยังไงก็รักเธอก็รัก
สวัสดีฮะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม มีของเล่นหลายแท้เพิ่นว่า
โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าคงไม่ใช่แต่ยังจะรักกูหมดหัวใจ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ยโอ้ใจเอ๋ยทำไมเจ็บไม่จำ ทำไมเจ็บไม่จำ
ขอแถมอีกสักเพลงก็แล้วกันนะครับผม อายุเท่าไหร่ 24 ครับ 25 ปีนี้ครับผม บอกว่าต้องมีเอฟเฟกต์ดิ ฮัลโหล สวัสดีครับ บ่แม่นหมอลำ เพราะมาก กำลังเครียดโควิดมาพอดี Move On ยังร้องไม่ได้ครับ พี่ก้องร้องได้นิดเดียวเอง
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอแง ดูแลตัวเองให้ดี ฉันไม่เป็นไร ไม่ได้ไปไหน แค่จะอวยพรให้ แค่จะอวยพรจากนี้ให้นอนฝันดี รู้กันแค่เรา เมื่อที่เธอเหงา ฉันจะรออยู่ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า
วันนี้ร้องได้นิดเดียวแม่งสิจบเพลงแล้ว เบิ่งทรง <laughs> ยังร้องไม่จบครับ ยังร้องไม่จบ คณะหยังจ้า คณะหมูกรอบครับผม คณะหมูกรอบ โปงลาง เสียงกุญแจดัง โปงลาง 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 เพลงนี้นะครับผม เพลงสตริงเก่าๆ นะครับ
ต่อแต่นี้เราอย่าได้เจอกัน ขอให้มันจงเป็นวันสุดท้าย เพราะรู้ดีว่าไม่มีความหมาย ถึงเจ็บเพียงใดฉันก็ต้องตัดใจ ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจความรักจริงมอบให้เธอที่แทบเปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นให้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูวันนี้นะครับผมพรุ่งนี้ไปเจอกันได้นะครับผมเวลา 20 นาฬิกาที่เพจ Facebook เพจศิรสิทธิ์แฟนเพจนะครับผม
หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขาคงดีกว่าฉัน ทางที่ดีเราไม่ต้องเจอกัน เพราะว่าสิ่งนั้นฉันว่ามันไม่ควร ก็คนนั้นเขาก็ยังพบเธอ ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจความรักจริงมอบให้เธอที่แทบเปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
เอ้า อันนี้แถมอีหลี เพลงสุดท้ายอีหลี อันนี้ปิดไลฟ์เพลงสุดท้ายจริงๆ นะครับผม อสูรกายก็แล้วกันนะครับผม มื้อนี้เนาะ วอร์มๆ ก่อน เดี๋ยวมื้อ ขนาดวอร์มๆ นี่ <laughs> บ่แม่นเป็นชั่วโมงแล้วบ่นี่
ขึ้นชื่อว่าเจ้าหญิง ก็คงต้องคู่กันกับเจ้าชายอสูรกาย จั่งเฮาคงบ่มีหวัง ถ้าเว้าเรื่องหัวใจ ฮักที่มีให้บ่แพ้ไผคือกัน เจ้าชายที่เจ้าใฝ่ฝัน ที่ฮักเขาจนเบิดใจ ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ ฮักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถาม ว่าเป็นอิหยัง เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม่องใด อสูรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าฟังดีๆ มันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา โอ้ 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 โอ้
มีแหวนนิ้วนางข้างซ้าย นิ้วนางข้างซ้าย ผมใส่ข้างขวาครับผม เป็นแหวนที่ FC ให้
ปีศาจร้ายก็มีหัวใจ ฮักเป็นคือกัน แต่มีบางเรื่องเฮาอยากสิถาม ว่าเป็นอิหยัง โอ้ย เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม่องใด อสุรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆ มันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา เป็นหยังเจ้าหญิงต้องรอแค่เจ้าชาย ทั้งที่อสูรกายก็ฮักเจ้าหญิงบ่แพ้กัน เป็นหยังคือแบ่งชนชั้น เฮาแพ้เขาหม่องใด อสุรกายโหดร้ายตนนี้ ถ้าเบิ่งดีๆ มันก็มีเด้อหัวใจ อกหักยามใด มันก็มีเด้อน้ำตา อกหักยามใด โอ้ มันก็มีเด้อน้ำตา
ขอบคุณครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆ คนมากนะครับผม ขอบคุณทุกๆ คนที่เข้ามาดูนะครับผม ทดสอบเสียงเนาะ ทดสอบเสียงไปหลายเพลงอยู่ พรุ่งนี้นะครับผม เจอกันได้นะครับผม 20 นาฬิกาตรงนะครับผม ทางแฟนเพจ เขตศิรสิทธิ์แฟนเพจนะครับ เป็นเพจเฟซบุ๊กของผมเองนะครับผม ก็สำหรับใครที่อยากฟังเพลง อยากเข้าไปติดตามผลงานนะครับ ก็ติดตามได้ทั้งนี่นำช่อง TikTok ช่องนี้ เฟซบุ๊กส่วนตัวเขตศิรสิทธิ์นะครับ หรือว่าจะเป็นเพจก็เขตศิรสิทธิ์แฟนเพจนะครับผม ทางเพจเฟซบุ๊ก ทางเพจอะก็จะเป็นเรื่องของผลงานส่วนหลายนะครับผม ทางส่วนตัวก็คือว่าล่ะครับ ก็จะเป็นเรื่องของส่วนตัวเนาะครับ โอ้ บางคันเพิ่นส่งอีหยังมา มันคือส่งไข่มุกใช่ไหมครับ โอ้ ขอบคุณไข่มุกนะครับผม พรุ่งนี้เจอกันนะครับผมที่เพจเฟซบุ๊กเขตศิรสิทธิ์ 20 นาฬิกานะครับผม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากนะครับ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะครับผม แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม มื้อนี้หมอลำลงหาแล้ว ขอลาด้วยคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ ผมไปแล้วนะครับ